หนึ่งสองสามสี่ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพาลูกศิษย์ลูกหาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนวกะภิกษุทั้ง สามสิบสามรูปนะครับมากราบนมัสการ พระธาตุพนมนะครับ เดินก่อนที่จะเดินทางไปบ้านหัดเพงนะครับ จากนั้นก็ไปจำวัดนะครับ ที่บ้านหาดเพงนะครับโปรดญาติโยมในช่วงเช้าๆนะเป็นวันพระด้วยนะครับ จันทร์ภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะมีการลงฟังพระปาฏิโมกข์นะครับ จากนั้นก็เดินทางไป พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะครับ วัดป่าสุทธาวาสนะครับแล้วก็ นะครับไป กราบนมัสการนะครับเจดีย์หลวงปู่ฟั่นด้วยนะครับ เด้อนี่นะครับครูบาอาจารย์ก็ทำบุญนะครับ
น้องไม่เล็ก มารายงานมาสองหมื่น
พ่อขาวนะครับเนี่ย
แล้วแม่ก็อยู่ เห็นแล้วบอกองค์พระข้างหลัง เห็นแล้วบอกองค์พระข้างหลัง แก้ว อ่านิมนต์ขึ้นแล้วเจ้าบัดนี้เด้อ
เอาจะได้ขึ้นรถแล้วเด้อนะ
บ่เป็นหยังเอานิมนต์ท่านนี่ซะ
สุดๆครับผม